สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Mother&Care on Air คู่มือแม่ดูแลลูกรัก เรามีนัดกันทุกเช้าวันอาทิตย์ทาง Mango TV กับฝันเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะ รายการของเรายังเต็มไปด้วยเรื่องราวและสาระดีๆสำหรับคุณแม่ ส่วนตอนนี้ไปชม Highlight กันก่อนค่ะ
ขนมส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นสาเหตุอันหนึ่งที่ทำให้เด็กๆบ้านเราเนี่ยอ้วนมากขึ้น
เขาต้องเสียเวลาไปกับสื่อเหล่านี้ซึ่งก็ส่งผลต่อสุขภาพของเขาด้านต่างๆ มากมาย
ให้เขาได้ทำอะไรสิ่งที่เขาชอบอะค่ะ เขาอยากเรียนอะไรเราก็จะพยายามผลักดันให้เขาถึงที่สุดนะคะ ถ้าเขาไม่ชอบอะไรก็พยายามจะสอนให้เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันนะคะ
พูดถึงเรื่องของความรักแล้วนะคะ คงไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าความรักของแม่ค่ะ
พอเรามีกำลังใจแล้วเนี่ยคนอื่นเห็นถึงความพยายามของเรา เขาก็สร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นได้ค่ะ